อย่างที่สัญญากันนะคะว่าเรามีแขกรับเชิญค่ะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ตรุษจีน
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีแขกที่จะมาร่วมอวยพร ขอต้อนรับพิกาชูและผองเพื่อนจากโปเกมอ
เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น สวัสดีค่ะพิกาพิกา
ซินเจียยุ่ยซินนี่ฮัวชัยนะคะ
เรียกว่าใช่ครับ อ่า
ขอบคุณนะคะ
ก็ปีใหม่จีนเรามีของมามอบด้วยนะครับนี่นะครับ
ค่ะ อ่า
นี่ถ้าเห็นหน้านี่โตเป็นหนุ่มจากตอนนั้น The Voice ยังดูแบบว่าเด็กน้อยตอนนี้นี่
อ่าเราไปด้วยกันเลยนะครับ
สุกงอมรับประทานได้นะ หมายถึงส้มนะคะ
ส้ม ส้ม
นี่วันนี้มีมากับใครบ้างนะคะ
ครับ
แนะนำไป
อ่าครับผม
แปะ
แม่
ยิ้ม
ยิ้มครับ
ยิ้มค่ะ
แล้วก็พิกาชูครับ เป็นบรรยากาศของตรุษจีน
ค่ะ อ่
ใช่ค่ะ
ปีนี้พิกาชูก็ใส่เสื้อมาด้วยใส่
า
เพราะว่าตรุษจีนปีนี้ทูเรามีเรื่องราวดีๆมา
ชุดมาด้วยอืม
แนะนำหน่อยคุณน้อง
ฝากค่ะ เอาแนะนำตัวก่อนนะคะ
ได้ครับอ่ะมา
อ่า
แอน เอ เอฟ หก ค่ะ
เย่
ครับอ่า
อ่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนนทนนท์ครับ The Voice Thailand Season หนึ่งครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าตรุษจีนแล้วก็ทรูก็มีสิ่งดีๆมาฝากอย่างแน่นอนค่ะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
เรานี่นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยโปเกมอนสร้างสีสันแล้วก็แบบว่าสร้างความประทับใจตั้งแต่เอ่อ movie ที่เป็นงานวันเด็ก เรียก
อืม
ค่ะ
ได้ว่ากระแสตอบรับนี่แบบแรงมากๆ ก็เลยชวนโปเกมอนค่ะ
ค่ะ
มาสร้างความสุขความเฮงแล้วก็ความสนุกสนานให้กับทุกคนทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยเราทำเป็นแคมเปญขึ้นมาค่ะ
อืม ครับ
ชื่อว่า Lucky Together with Pokemon ค่ะ
โอ้โห
ครับ อ่าครับ ก็ต้องบอกว่า True เนี่ยจัดความสนุกความสุขแล้วก็ความเฮงไว้เต็มที่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ย นอกจากเราจะจัดกิจกรรมแล้วเราก็ยังมีโชคมาฝากด้วยนะครับ โชคสองชั้น
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
โชคชั้นที่หนึ่งนะครับ เพียงแค่คุณนะครับ เอ่อชำระค่าบริการหรือว่าซื้อสินค้านะครับ ตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ก็รับอั่งเปานำโชคนะครับจากโปเกมอน
อืม
นะครับได้เลยนะครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องลุ้นสามารถเล่นได้กันที่ True Shop ทั่วประเทศเลยครับอ่า
หรือว่าถ้า
ค่ะ
แล้วก็
ใครที่ไม่ได้ตรงนั้นนะคะ ไม่ได้รางวัลตรงนั้นก็สามารถเอาใบเสร็จใบเสร็จอะค่ะมาส่งชิงโชคได้ด้วยในโชคชั้นที่สองค่ะ
ครับ อืม ใหญ่มาก
เรียกว่ารางวัลใหญ่มากๆ รางวัลใหญ่นี่คือเป็นแพ็กเกจทัวร์ฮ่องกงค่ะ
ครับ
โอ้โห
จำนวนสิบ
อืม
รางวัลรางวัลละ
อืม
ค่ะ
สองที่นั่งค่ะ แล้วก็ยังมีสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงด้วย
อ่า
ครับผม
แล้วก็รางวัลอื่นอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ
ครับ
ส่งยังไงอะคะ
ส่งง่าย
ก็ คือที่ True Shop เลยค่ะ ที่ True Shop
ค่ะ
ๆเข้าไปดูได้ครับใช่
True อ่าทุกสาขาเลยค่ะ
โอ้
จะมีให้ส่ง
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึงคือนอกจากโชคแล้วทาง True เราก็มียังมียังมีกิจกรรม
ยังไม่หมด ค่ะ
ค่ะ
สำหรับตรุษจีนปีนี้อีกนะครับ ก็คือวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับกิจกรรมแรกนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับจัดที่พารากอนนะครับกับขบวนพาเหรดความน่ารักของปิกาจูนะ
อืม
อ่า
ครับอย่าลืมเข้าไปดูกันใช่เป็นพาเหรดอลังการมาก
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงคืออีกที่หนึ่งคืออีกกิจกรรมนะครับก็คือที่เอ่อสยามเซ็นเตอร์นะครับชั้น
สยามเซ็นเตอร์
ครับผม
สองนะครับจะมีบูธ
ค่ะ
True อยู่แล้วก็เข้าไปสัมผัสนะครับจับชมได้นะครับกับปิกาจูตัวนี้นะครับอยู่ที่บูธ True นะครับอ่า
ค่ะ
อุ๊ย แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเดินพาเหรดแล้วมีหลาย ๆ ตัวเลยใช่
ใช่
ใช่
ไหม
ใช่ค่ะมีเต้นด้วยค่ะ
น่ารักมาก รวมๆกันอย่าง
โอ้
แล้วแล้วพี่กระชูในงานนี่ใส่ชุดนี้เลยป่ะครับ
เงี้ยครับอ่าเต้นพร้อมกัน
ชุดชุด feel นี้แหละค่ะ
ใช่
ชุดนี้เลยนะครับ
มีทั้งแบบใส่และไม่ใส่
เย็นเย็นนี้กี่โมงเผื่อจะได้ไปเต้นกับพิกาชู
อ่า
จริงๆ ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวอ อกมาเลยค่ะ
ออกมาเลย
ละฮะ
ออกไปเจอที่พารากอนเลยค่ะ
ได้เลย ถ้าถ้าเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ก็เอาแบบโปเกบอลไปจับก็ได้
ดีมากเลยคุณผู้ชม
อ่าใช
เออ่
เย้นะคะ ฝากผลงานกันสักนิดนึงสำหรับคุณน้องทั้งสอง
ครับผม
อืม
คน
อ่าน้องนนท์ก่อนเลยค่ะ
อ่ะเอาได้ครับก็ของผมก็มีซิงเกิลใหม่ครับที่ปล่อยไปครับชื่อเพลงเกินมาตรฐานครับปล่อยไปเมื่อต้นปีที่แล้วแล้วก็รวมไปถึงเร็วๆนี้ก็จะมีเอ่อเพลงละครครับเพลงประกอบละครครับทางช่องนู้นนะครับแล้วก็เออจะเป็นเอ่อภาพยนตร์ครับปลายปีนี้กับสหมงคลฟิล์มครับก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ฝากติดตามไปด้วยครับ
ค่ะ แอนล่ะคะ
ค่ะแอนก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลค่ะ
อืม
ก็ฝากติดตาม แล้วก็ยังมีโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์ของ เอ เอฟ นะคะ คือ เอ เอฟ Reunion Concert ค่ะเป็นการรวมตัวตั้งแต่
อืม
เอ เอฟ หนึ่ง ถึง เอ เอฟ สิบเอ็ด
ค่ะ
เรียกว่ากว่าร้อยชีวิตมารวมตัวกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ
ครับ
โอ้โห น่าสนใจมากวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องนนท์น้องแอนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็คุณแป๊ดยิ้มนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
รวมถึง
ขอบคุณค่ะ
พิกาจูด้วย
พิกาจู บ๊ายบา
อ่ะเต้นเร็วเต้นเร็ว
ย ไปฮะแล้ว